มาติดตามความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงกันนะคะ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการกิจการศาลค่ะ ได้มีการประชุมสัญจรเทศบาลเมืองศรีราชานะคะ เพื่อเป็นการติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบินในโครงการ อี อี ซี ค่ะ นายสัญญานินสุพรรณประธานคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและกองทุน สภาผู้แทนราษฎร ได้เป็นประธานในประชุมคณะกรรมาธิการชุดดังกล่าวนะคะ พร้อมด้วยตัวแทนจากการรถไฟแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ โดยในที่ประชุมก็จะมีการติดตามถึงความคืบหน้าในการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยมีรายละเอียดโครงการพอสังเขปดังนี้นะคะ โดยเป็นรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมกรุงเทพกับพื้นที่ อี อี ซี ใช้เวลาไม่เกิน หกสิบ นาที ด้วยรถไฟความเร็วสูง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทาง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จะมี เก้า สถานีค่ะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาร่วมลงทุน ห้าสิบ ปี รวมระยะเวลาก่อสร้าง ห้า ปีค่ะ ซึ่งทางนี้ก็ได้มีการเปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆนะคะทำการนำเสนอข้อมูลแล้วก็ซักถามได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เพื่อเป็นการนำไปสู่การพัฒนาแก้ไขปรับปรุงโครงการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล รองรับความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ